โอ้โหไม่ทันนะถ่ายไม่ทัน แม่งอยู่ดีก็ไปเฉยเลยครับ ตัวหมายครับตัวหมาย เสียงใหญ่หนึ่งกุกนะครับ คารมดีครับมีขัดมีหนุน แต่ไม่ได้คูยังไม่คูนะ โดดก่อนขู่แล้วครับ นี่อ่ะบอกแล้วใช่ด้วยมีอ่างคำหนึ่ง มีขัดมีหนุนครับตัวนี้ ตามมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ เอาให้ได้ เปลี่ยนตัวมาเรื่อยๆครับนกต่อเยอะจัด จำชื่อไม่ได้นะตัวนี้ที่ลงสตอรี่เมื่อวานนะ ที่ครูอ่าง 3-5 คำนะนกต่อ โดดโดดโดด โดด เนี่ยแล้วมีอ่างมีหนุนมีขัดโอ้ยครบ เนี่ยเสียงเขา เมื่อเช้ามืดนะที่นี่ฝนตกนะ ผมก็เลยออกมา ผมจะนกที่เหนียวเหนียวอ่ะสังเกตได้เลยครับถ้า เมื่อคืนฝนตกหรือเช้ามืดฝนตกนะ วันรุ่งขึ้นต่อได้แน่นอนครับ ใช้วิธีนี้ปราบมาหลายตัวแล้ว เดี๋ยวหาว่าคุย <laughs> จัดไหมจัดไหม ผมก็แปลกนะผมขายโพสต์ขายตั้งหลายรอบนะนกต่อตัวเนี้ย ที่ว่าโยน1กุก2กุก แน่อ่างคำหนึ่งจริงๆครับ แต่นกต่อมีอ่าง 3-5 คำนะ แต่ไม่ขายแล้วตัวนี้ <laughs> ไม่ขายแล้ว เอานกดีขนาดนี้ไม่ขายแล้ว เมื่อก่อนยังไม่เก่งอย่างนี้นะ ยังไม่บ้าครูขนาดนี้นะ แต่อย่างว่าอายุมัน4 จะ 5 ปีแล้ว เลยเก๋า ฟับ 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 นี่เดี๋ยวจะจัดตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะกุกเดียวเรียบร้อยครับบอกแล้วต้องจัดได้ <laughs> คนหลุดเต็มเลย โอเคครับเดี๋ยวรีบเอามาขึ้นครับเดี๋ยวจัดอีกตัวหนึ่งครับเสียงใหญ่เหมือนกันครับ โซนนี้นกมีขัดมีหนุนทุกเกือบทุกตัวครับ โอเคเดี๋ยวไปชมใกล้ๆครับ โอเคครับจัดแล้วเดี๋ยวลงมาชมกันครับ โอเคครับเช้านี้หมายแรกนกต่อยังตื่นๆอยู่เลยนะ เพราะนานแล้วไม่ได้เอาออกนานมาก โอเคเช้านี้หมายแรกแต้มแรกครับผม